สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ เอส เอ็น พี เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ ชบาค่ะ นอกจากชบาเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่มีดอกสีสันโดดเด่น และมีความสวยงามแล้ว ชบายังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรอีกด้วยเช่น แก้ไอ เป็นยาระบาย และขับเสมหะ เป็นต้น นอกจากนี้ชบายังถูกนำไปใช้ประโยชน์อีกมากมาย เราไปฟังรายละเอียดและสารสำคัญกันเลยค่ะ
ค่ะ ชบา นอกจากเป็นดอกที่สวยงาม และนิยมปลูกเป็นไม้ประดับแล้ว ยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร พบว่าในส่วนต่างๆของชบา จะมีสารสำคัญอยู่หลายชนิด เช่น ในใบ ในดอก และรากของชบา จะมีสรรพคุณ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบ กระตุ้นการงอกของเส้นผม ยับยั้งการเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา ปัจจุบันมีการนำเอาสารสกัดจากชบา มาพัฒนาให้อยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เช่น แชมพูสระผม โลชั่นทาผม หรือเจลอาบน้ำ เชื่อกันว่าในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาให้อยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เป็นเม็ดหรือแคปซูล เป็นต้นค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ